ปลูกบักพริกบักถั่ว พอได้เก็บกินพี่น้องกำลังงามบักพริก ถั่ว บักถั่วกำลังเป็นหน่วยจ้า ถั่วกำลังเป็นหน่วย ถั่วกำลังเป็นหน่วยจ้ะพี่น้อง อากาศยามมื้อแลงครึ้มเบิดมื้อโลด สี่ห้าโมงแลงจ้ะจ้ะ ครึ้ม ครึ้มแต่มื้อเช้านี่บ่มีฮอดแดด หนาว วันที่สิบมกรา เป็นดอกเป็นหน่วยค่ะออกดอกคราวเดียว พริกฝั่งห้วยก็งามจ้ะพี่น้อง น้ำคลองกำลังลงหลายแล้ว มีน้ำหดแล้ว บ้านเรามีน้ำหด เบี้ยบักพริก เคี่ยเคี่ย ผักอีตู่ก็งามงามจ้ะพี่น้อง อีตู่ ผักบัวผักหอมโทนพะนะ ที่ไปงามกะดอกเดียแต่ผักหอมโทน เป็นดอกแล้วจ้ะ ดอกแล้ว งามคักเนาะ อื้อ สามกอสี่กอ หัวเดียว ขยายออกได้สามหัว ผักบัวหัวโทน เอาดอกไปผัด ดอกไปผัด งามไหม ผักบุ้งเอเร่อยู่หั้นบ่อยาก สวัสดีจ้า